เอาเลยครับผมมาพูดถึง Venom กันหน่อยนะครับผมอันนี้เป็น part 3แล้วนะฮะ Unlock NFT นะครับผมสำหรับใครที่เคยไปเล่นนะฮะนูมินะครับผมก็คงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าคืออะไรนะครับผมก็ไม่พูดซ้ำซากนะฮะ กด follow นะครับผมกดดูนะครับผมรวดเร็วทันใจนะฮะนี่ผมเล่นไปแล้วนะฮะ เล่นแล้วเล่นอีกนะฮะ นี่เรียบร้อยเช็คเรียบร้อยนะฮะผมซื้อไปแล้วนะครับ NFT ถ้าคุณยังไม่ซื้อก็สามารถไปดูในนูมิได้นะครับผมแล้วก็มิ้นนะฮะแค่นั้นเองจบแล้วครับผม ก็เป็น NFT ตัวนะครับผมที่คุณสามารถที่จะเก็บได้นะฮะไม่มีอะไรยุ่งยากจนเกินไปนะครับผมอย่าลืมใส่รหัสด้วยนะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่ไม่รู้ว่า Venom คืออะไรสามารถไปดู Venom part 1ได้นะครับผมอันนี้ทำมา3 part แล้วนะฮะ Venom เป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่กลุ่มอาบูดาบีนะฮะ ลงทุนนะกลุ่มดูไบลงทุนนะลงทุนแบบจริงจังนะครับผม เป็นของจริงๆนะฮะไม่ใช่ของแบบหลอกลวงนะฮะหลอกแดกตังคุณนะครับผม ก็ลองไปดูได้ฮะนี่เป็น testnet ฟรีอยู่นะครับผม สำหรับใครที่ไปซื้อนูมินะครับ NFT ก็ลองไปดูได้ในนูมิ NFT นะครับผมก็เป็นเกมเกมหนึ่งนะที่ผมเคยพูดไว้ในช่องนะครับผมสนใจก็ไปดูกันได้นะครับ รอมินให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้นะครับผมประมาณนี้จะไม่น่าเกินความสามารถทุกคนนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ